สวัสดีครับ โอ้หนวดก็ยาวนะครับ ตาก็ตุบๆนะครับ พักผ่อนไม่เพียงพอนะว่าจะซื้อเนื้อมาซอยจุนะครับเนอกชวนกับลุงนี้อยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าเราซื้อเนื้อมาซอยจุกินบ้างเนาะบรรยากาศ
กินได้แต่ว่าต้องเข้าไปซื้อสักตัว
มันมันน่ามันน่ากินซอยจุ นะครับพี่น้องนะแต่ก็อย่างว่าเนาะทุกท่านเนาะใครที่ชมข่าวบ้างนะครับ ทุกท่านเรื่องนี้มันเรื่องใกล้ตัวนะครับ อยู่ที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับชาวบ้านเนาะไป ไปกินเนื้อวัวนะครับ ติดเชื้อนะเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนะเสี่ยงตายอีกนะสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับ ตอนนี้ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะโอ้ยไม่ได้กินซอยจุแล้วเรานะครับนะก็กลัวอยู่นะฮะ เอฟ ซี นะไปดูข่าวเนาะใครใครที่ดูข่าวนะคอมเมนต์มาบอกผมด้วย โอ้ยแมงนะครับโอ้ก็พี่น้องนะใครที่ชอบกินซอยจุนะใครที่ชอบกินเนื้อดิบๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อดเอาก่อนนะครับ ไม่ต้องกินนะครับ พี่น้องเนาะลุงนี้ก็เงาเงานะฮะแล้วจะไปหาอะไรกินทีนี้ <laughs> นะครับ
กินปลากระป๋อง
กินปลากระป๋อง เออเนาะดีดีกินปลากระป๋องกินมาม่าเนาะอืมกิน
ทอดไข่
ทอดไข่ กินกบกินเขียดไปนี่แหละนะครับ อืมไม่เป็นไรหรอกตรงนี้มันช่วงหน้าฝนแล้วนะกบเขียดเราเยอะนะไม่ต้องกินหรอกเนื้อนะ <laughs> เนาะทุกท่าน อืม <coughs> อ่ะทุกท่านเนาะวันนี้นะฝนหลังจากฝนตกนะผมก็ซ่อมมองให้บ่าวปุ้ยนะบ่าวปุ้ยไปใส่มองอยู่ที่ห้วยกระสะนะครับ ส่วนผมเนาะก็ลงไปปล่อยน้ำนะออกจากตะกร้านะครับนะออกจากตะกร้าไม่รู้ว่ามันแห้งหมดหรือยังเดี๋ยวจะลงไปดูนะครับ ก็พักผ่อนนะฮะตอนแรกว่าจะขึ้นไปพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ฝนตกนะไม่ได้ขึ้นก็ถือว่าอ่ะเป็นวันพักผ่อนของเรานะทำแต่งานทำแต่งานแบบนี้นี่ไม่ได้นะ เอฟ ซี ร่างกายมันก็ต้องการพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตก พวกเราก็จะพา สมุน นะสมุนของพวกเรานี่แหละ นะครับที่เหลืออยู่นะฮะ อ่าสามสี่ตัว นะครับออกล่า นะครับ ส่วนไอ้เสือกับไอ้สิงห์นะครับทุกท่านเห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะมาสองตัวเรียบร้อยครับ นะฝังเรียบร้อย
ตุยแล้วตี
นะ ตุยแล้วนะครับอืม มัน
เป็นไข้
เป็นไข้นะครับทุกท่านอืมเป็นไข้แล้วเอาไม่ทัน มันเป็นไข้กลางคืนนะครับทุกท่านเนาะมัน หายาหาอะไรให้มันทานไม่ทัน นะครับตุยนะ ฝังไปที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือ สมุนอยู่ สามสี่ห้าตัว นะครับ ห้าตัว นะส่วนไอ้หมูก็ ป่วยอยู่นะฮะ นะ ป่วยนะครับ ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับพี่น้องนะ เกือบตุยเหมือนกันนะครับพี่น้องเกือบได้เป็นปุ๋ยนะครับ ก็ให้ยาอะไร ให้มันกินอยู่นะครับ ฮะ แมงเม่าออกกลางวันนะครับ โอ้เขียดตะปาดน่าจะลงเยอะตรงนี้ อืม เขียดตะปาดลงนี่เมื่อคืนนี่ เนาะเขียดตะปาดไปตะลง เพราะว่าค่อยมาจากไปกรีดยางนะเห็นสองตัว อยู่อยู่ทาง ว่าจะเอาไม่เอาแล้วมันกระเทินกินนะครับ
อืมหัวกระเทือน
มันพอกระเทินนะก็เลยไม่เอาเนาะ <coughs> ก็แบบนี้นะครับทุกท่านมอมอแม่แม่ไป นะทำคลิปก็ก็แก๊กแก๊ก นะครับพี่น้องทุกท่าน อืมพรุ่งนี้นี่ น่าจะไม่ได้ทำคลิปนะครับทุกท่านเพราะว่าพวกเราไปไกล นะครับทุกท่านไปไกล นะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยเนาะเอาไปก็ ไม่มีสัญญาณ นะครับ แม่มาตอยอยู่บ้านก็อย่างที่ผมเรียนนั่นแหละ ไม่สนโลกโซเชียลแล้วนะฮะ <laughs> บอกให้ถ่ายคลิปหน่อยก็หน้าบูดนะครับหน้าบูดไม่ไม่อยากถ่ายไม่อยากทำนะครับไม่ทำก็ไม่ตังไม่ได้ตังเนาะ ผมทำนี่ผมได้ตังนะฮะ ได้เห็นนะฮะ <laughs> นะ <coughs> ปีนี้สงสัยเราจะได้ดำนาก่อนเพื่อนตรงนี้ เพราะว่าเราเอาก้าก่อนเพื่อนนะตกก้าก่อนเพื่อนนะชาวบ้านบางคนยังไม่ไถหุ้นนาเลย <laughs> ยังไม่ไถหุ้นนาเลยเรา หว่านกล้าแล้วนะครับโอ้ ไว นะเขา เข้าไปในบ้านเขาว่าโอ้ บ้า บ้าอะไร บ้าได้รถไถ นะครับอ่ะ โอ้คนนี้เนาะ เราทำก่อนประชาบ้านชาวเมืองก็ว่าให้เรา เออไม่เป็นไรแล้วคนมนุษย์ขี้เหม็นนะครับพี่น้อง ไม่นินทาก็ไม่ใช่มนุษย์นะครับ <laughs> เนาะเออ โม่บ่าวปุ้ยไปใส่มองก็ไม่โทรมาหาเราเลยเนาะ ว่าน้ำน้ำห้วยกระซะ เยอะหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรเราเป็นคนซ่อม เพิ่งซ่อมมองเสร็จนะครับพี่น้อง อ่า ซ่อมมองบ่าวปุ้ยก็เพิ่งไปใส่ นะครับ เราก็ได้ ได้ได้พูดเนาะอืมได้ค่าซ่อม นะได้ค่าซ่อมมองอ่าคนไปใส่ก็ไป อ่ะประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ อ่าใครที่ชอบกิน เนื้อดิบนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะใครที่ชอบกินเนื้อดิบนะ ช่วงนี้ก็งดซะก่อน นะครับ งดก่อนเด้อ เอฟ ซี โอ้เสี่ยงตาย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน นะครับ มันก็ไม่ไกลจากบ้านของเราเท่าไหร่ นะแค่ร้อย ร้อยยี่สิบกิโลเอง นะครับ เราเราไม่กินเราก็ไม่เป็นเนาะทุกท่านเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเจอกันใหม่เนาะ ฟ้าร้องหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ